อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพามา ดู Zone Four กันนะครับ เป็นตัวของผมนะฮะ คือ เขาก็จะให้ดูเล่นๆนะครับ คนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะฮะ ก็ลองดูไปนะฮะ ผมจะโชว์ความเทพให้ดู พร้อมแล้วไปพบกันเลยดีกว่าครับผม ผมจะพาลุยครับผม ลุยแบบรั่วเลยฮะ หนึ่งหนึ่งครับผม ตัวตัวครับผม ใครที่อยากจะเล่นกับผมก็เล่นได้นะครับ ผมไม่ผมไม่ว่านะครับเล่นได้ครับ แต่ ถ้าไม่เก่งอย่ามาเล่นกับผมนะครับ แค่นี้นะครับ <laughs> เขาขำครับผม นะครับ เชิญไม่มีใครเล่นกับผมเลย เขากลัวความเทพไง แหมไม่มีใครเล่นเลยจริงๆ ไม่มีใครเล่นเราก็ไปเล่นกับคนอื่นดีกว่า ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะฮะ ก็จะพามาเล่นนะครับ อืม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเกียนครับ โอ้มันโหดไป นะครับ อ้าวกำลังจะเริ่มนะ เกมกำลังจะเริ่มนะฮะ ลุยกันนะครับคราวนี้ ดูของผมให้ดีนะครับ โอ้โห แม่มัน ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เกรียน สองทีครับสองทีพอ กาก E ครับพวกนี้ ซื้ออะไรก็ใช้ E ครับผม พวกนี้มันต้องแบบโอ้เดี๋ยวผมจะเกรียนใส่มันมากครับ นี่ครับดูวิธีแรกผมอะ น่านครับเกรียนใส่ผมอีกแล้วใช้แต่ E ครับผมพวกนี้ กาก E ครับพูดง่ายๆ อ่าจะหาเล่นนะฮะ ดูพวกนี้ให้ดีนะฮะนี่ จะพาชมกันนะ ห้าขั้นตอนนะวันนี้ ดู ดี ที เอ็กซ์ นะฮะ เจอเทวันโดครับผม E ไม่โดนเล่นทำไม เดี๋ยวเจอ W พวกนี้ต้องไปฝึกมาใหม่เยอะเลยเนี่ยพวกนี้ แล้วเขาว่าผมติดเกมนะครับ คุณคิดถูกแล้วครับผม ถึงผมติดเกมผมก็ไม่ทิ้งเรื่องเรียนนะครับ <laughs> ก็พูดไปนะครับ ผมรักการเรียนจะตายครับผม ไอ้พวกนี้ชอบเกรียน นี่ครับ ต้องเจอฝาพระบาท นั่น นี่ครับทำอะไรผมไม่ได้หรอกพวกนี้เนี่ย อืม ตายแล้วนะครับ ผมนี่ ครั้งเดียวลดไปหมื่นสี่ ทำอะไรเนี่ย นี่ โอ้ หลบได้อีก ไม่ นี่ครับ เตะทิ้งครับ จากนั้นฟาดครับ เนี่ยพวกพวกมัน ไม่ได้เรื่องครับผม หกหนึ่งอ่ะ คุณคิดดูว่าจะเกิดอะไร นี่ครับ พวกนี้เกรียน เกรียน เกรียน มานี่ นี่ครับ จับมันไว้ครับ เตะมันไปไกลครับ ปวดหัวครับ ซ้ำครับ อย่างนี้ต้องซ้ำ ล้มแล้วต้องซ้ำ เดี๋ยวต่อไปผมจะโชว์คอมโบระดับเทพให้ดูนะครับ คอมโบที่ไม่มีใครทำได้ครับ แม้แต่ผู้ผลิตเกมก็ยังทำไม่ได้นะฮะ เป็นคอมโบที่สุดยอดมาก ไอ้ แม่งเอ้ย มันคอมโบไม่ได้ นาน กากอีมากเลย ผม ผมไม่ชอบเลยพวกนี้ ต้องห้ามปิดอีไว้ นี่ ฝึกใหม่นั้น ไปฝึกใหม่นั้นจะมีบี พวกนี้ต้องเจอ ตีน ครับ ตีนอย่างเดียวครับผม ตีนที่จะช่วยเขาได้ ตีนช่วยทำให้เขาเป็นคนดีครับผม สองทีครับผม ตัวนี้ผมหมดไปประมาณเท่าไหร่นะ สองพัน เกือบ สามพัน นะ ประมาณ สองพันแปดร้อย นะฮะ ก็หลายบาทเลยทีเดียว ก็นะครับวันนี้ ดี ที เอ็กซ์ นะครับ ปกติ ดี ที เอ็กซ์ นี่ สู้เทวันโดนี่ ดี ที เอ็กซ์ ชนะนะฮะ แต่ตอนนี้เทวันโดมันนำไปแล้วนะครับตอนนี้ ถึงเทวันโดจะเป็นสายแรกๆนะฮะ แต่ก็ไม่แพ้ใครนะฮะ ตอนนี้มีสายมาใหม่ด้วย ซึ่งผมก็จะเป็นสายกังฟูนะฮะ แม่งโคตรเกรียนนะกังฟู อย่าไปเล่นกับมันนะผม เกรียนมาก แต่มันก็ยังไม่สู้เทวันโดอะ ดูนะครับ คอมโบเทพครั้งสุดท้าย ที่คุณจะได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย และชีวิตหนึ่งงานครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคอมโบโหดๆนะครับ จับตาดูกันให้ดีนะฮะ โอ้ ถ้าไม่ได้ดูนี่เสียใจมากเลย ดูให้ดี นี่ครับ พอแล้วครับคราวนี้ แค่นี้มันก็ตายแล้วครับ อีอีใส่มันนะ เยอะเย้ยไหมครับ คราวนี้แหละมันตาย W ครับ ลุยอย่างเดียวครับผม นี่ครับ ครั้งเดียวครับ ชุดหนึ่งครับ เหลือเหลือสิบนาทีนะฮะ สิบสองต่อสามนะ โอ้ สถิติ สถิติ ไปตายซะ นี่ไง อ่า บ๊ายบายนะเบบี นะครับ ก่อนที่เรา ผมผมให้มาดูของของผมนะฮะ ว่าทำไมผมถึงเล่นเทพขนาดนี้ฮะ ผมจะให้มาดูครับผม เนี่ยครับ ผมจะพามาดู โอ้ ผมพามาดู My Room นะฮะ ดูนี่ครับ หมวกครับผม ดูหมวกให้ดีนะนี่ครับ มีทุกอย่างครับผม โอ้โห ดูครับนี่ บวกสี่ออแท็ก หายากด้วยหมวกนี่หายากนะครับ สามสิบ โอ้ เป็นสี่ สาม สามสี่ห้าล้านอ่ะ อันนี้ครับหน้ากากครับ โอ้ นี่ครับ ฮิตแท็กบวกแปดสองฮะ โอ้ รวมแล้วฮิตแท็กดูครับนี่ครับ ดูว่าส่องตาดูนะครับ ดูให้มันชัดๆครับ ขยายตาของคุณเข้าไปนะฮะ พันสองร้อยเจ็ดสิบสามนะฮะ โอ้โหที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้นะฮะ ที่ แหม โหดจริงๆฮะ โธ่ นะครับ ดู skill กันบ้างดีกว่าครับ นี่ครับ skill ครับ เนี่ย skill นี่มันดูยากครับ ดูในนี้ดีกว่า นี่ครับ บวกแปดครับผม บวก อันนี้บวกหกครับ กำลังจะตีบวกเจ็ดนะ แต่มันตีไม่ได้สักทีครับผม หมดเงินไปหลายบาทกับการตีบวกเจ็ด มันตีไม่ได้ มันเกรียนน่ะ บวกแปดครับผม บวกเจ็ดครับ แปด เจ็ด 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 นะฮะ เจ็ด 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 แปด นะฮะ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หก นะฮะ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอย่าไปเลี้ยงครับ เลี้ยงไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะ ก่อนจะจากกันนะ จะมาดูของอย่างหนึ่งนะฮะ หาครับ ปิดเกมฮะ ผมผมจะนอนแล้ว มัน มันดึกแล้วครับ ดูเวลาดิครับเนี่ย ดูตรงเมาส์เนี่ยเนี่ย ตีหนึ่งละ นอนดึกทุกคืนเลย ก็นี่ครับจะลากันเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วัน วันอื่นเราจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันใหม่นะครับ นี่ครับดูเกมของผมนะครับ ก่อนจากกันดูเกมก่อน ฮอนนะฮะ พี บี Trail Runner นะครับ เดี๋ยวจะโหลด เอ เอฟ มาเล่นนะฮะ X-Shot นี่เกมเต็มบ้านนะครับ เดี๋ยวอีกสามวันนะผม คอยดูเกมผมให้ดีนะฮะ เดี๋ยวคอมผมก็จะตายเพราะเกมนะฮะ อ่าฮะ บ๊ายบายนะฮะ วันนี้ฮะ บ๊ายบายครับ ก็อยากจะให้ทุกคน จบวันแค่นี้นะ บ๊ายบายครับผม ฝันดีครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ